ดร.กฤษดา จ่างใจมน CEO เนเจอร์กิฟ มอบโอวาทธรรมนำปฏิบัติเพื่อเกิดความสุขต่อตนเอง ครอบครัว สังคม แก่พนักงานรับเทศกาลสงกรานต์ เมื่อเร็วๆนี้ ดร.กฤษดา จ่างใจมน CEO เนเจอร์กิฟ มอบโอวาทธรรม ว่าด้วยหลักสติปัฏฐาน 4 แก่พนักงานนำไปถือปฏิบัติในการกำจัดทุกข์ ก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นเวลา 90 นาที เพื่อเป็นแนวทางสร้างสุขรับปีใหม่ไทย ความสำคัญโอวาทตอนหนึ่งว่า ในปัจจุบันชาวโลกมีความเดือดร้อนกันมาก ทั้งจากภัยสงคราม จากปัญหาครอบครัว จากหนี้สินและอื่นๆอีกมากมาย พวกเราได้มีโอกาสเกิดในประเทศที่ยังมีพระพุทธศาสนาถือว่าโชคดี แต่จะโชคดียิ่งขึ้น ถ้าเข้าใจหลักธรรมของพระพุทธเจ้า และได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ทั้งนี้ดร.กฤษดา จ่างใจมนถือเป็นนักบริหารที่ประสบความสำเร็จจากการใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาดำเนินชีวิต โดยบ่อยครั้งจะปรากฏภาพการร่วมอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนา บริจาคทานแก่วัด องค์กร หน่วยงานเพื่อประโยชน์ต่อสังคมอยู่เสมอด้วย